ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ หากบ้านคุณมีปัญหา อยากจะหาทางแก้ไข
ครับ
อยากปรึกษาใคร
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันบนหลังคาส่วนนี้นะครับเสียงผมอาจจะ
สักคน
ต้องแข่งกับสว่านนะครับเพราะว่าเป็นการทำคลิปเรียวๆบนหลังคาแล้วก็ฐานถามมีไมค์ไหมบางทีไม่ได้พกขึ้นมานะครับเพราะว่าไมค์มันอาจจะการพกขึ้นมาเยอะๆบนหลังคาตอนนี้อยู่บนที่สูงนะครับอยู่บนประมาณชั้น3ของบ้านนะครับที่หลังคานี้นะครับมีปัญหาเรื่องร้อนเรื่องรั่ววันนี้ครับเรามาแก้ไขปัญหาเรื่องร้อนเรื่องรั่วกันนะครับ นี่คือในส่วนของหลังคานะครับที่เห็นหลังนู้นยืนอยู่นั่นคือพี่สันแจ่มชื่นนะครับนี่ก็ช่างแมนนะครับที่เห็นอีกคนนี้ก็เป็นช่างเบสนะครับ และนี่คือส่วนของหลังคาเก่าที่เป็นกระเบื้องหล่อนนะครับวันนี้นะครับ ขั้นต้นนะครับเราก็จะเป็นการยิงระบบยึดก็คือการยิงแปใหม่บนหลังคาทั้งหมดเลยนะครับยิงแปใหม่ลงบนหลังคา ยึดแปแล้วก็สิ่งที่เราอาจจะ คำนึงผิดคือผมหรือหลายคนเราก็จะคิดว่าแปเป็นเหล็กนะครับพอเริ่มทำงานจริงแปกลายเป็นไม้เพราะว่าเราไม่ได้เข้าไปยุ่งอะไรกันในบ้านเลย นะครับเราแปเป็นไม้ก็เสียเวลาหน่อยนึงคือต้องไปหาสกรูใหม่นะครับตอนนี้ ยิง แปกาวไนท์กับโพรงหลังคานะครับก็เป็นการยิงแปเสร็จนะครับขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการ ยิง วางแผ่น EPD บวกกับ Metal Sheet แล้วก็ทำสันครอบส่วนนี้นะครับนี่คือส่วนทั้งหมดนะครับแล้วก็ที่ ช่างแมนนั่งอยู่นะครับก็เพื่อลดปัญหา กระเบื้องที่อาจจะแตกได้นะครับเราก็ใช้ไม้บันไดพาดไว้กับแปนะครับโดยที่เรายิงจุดหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็ยิงนะครับนี่เรายิงทุกจุดเลยนะครับ ยิงบนแปทุกจุดนะครับและนี่คือส่วนหนึ่งนะครับเป็นขั้นตอนแรกนะครับขั้นตอนแรกของการทำงานนะครับในการทำระบบหลังคากันร้อนกันรั่วกับ EPD นั้นมีจำหน่ายที่ช่างรู้คู่บ้านโฟมสีเมืองนนท์แผ่น EPD นั้นมีขายที่เดียวแน่นอนที่ช่างรู้คู่บ้านโฟมสีเมืองนนท์ต่อไปอาจจะมีสาขานะครับอย่างเช่นที่สุรินทร์หรือบางจังหวัด ที่เราจะมีนะครับแล้วก็เป็นตัวแทนนะครับรับแผ่น EPD จากช่างรู้คู่บ้านโฟมสีเมืองนนท์ไปจำหน่ายพร้อมกับ การเป็นพี่เลี้ยงโดยสัญชัยกนานแล้วก็คณากรแจ้งสว่างนะครับเป็นพี่เลี้ยงในการแนะนำการติดตั้งการใช้งานแล้วก็ต่อยอดกันนะครับเราต่อยอดใช้งานด้วยประสบการณ์จริงนะครับประสบการณ์จริงเรื่องจริงจากหน้างานแบบนี้นะครับวันนี้ผมก็ขึ้นมาถ่ายทำนะครับกำกับเก็บข้อมูลจากหน้างานจริงนะครับพี่สันก็ขึ้นมาเฝ้ากันจริงๆนะครับ เราทำกันอยู่จนจบในการทำงานแต่ละขั้นตอนแต่ว่ารู้สึกว่าท้องฟ้าจะไม่ค่อยเอื้ออำนวยเราเท่าไหร่นะครับฝนกำลังมา ถ้าฝนมาปัญหารั่วอาจจะเกิดแต่ผมมีเตรียมไว้แล้วครับวัสดุ กับ KB polymer ครับเราสามารถใช้ KB polymer ป้องกันรั่วซึมในขณะที่ฝนตกได้นะครับแต่ว่าเราต้องทำงานต่อเนื่องครับคือยิงแปจนเสร็จแล้วก็วางแผ่น EPD แล้วก็ติดตั้ง เมทัลชีตกันต่อนะครับและนี่คือส่วนหนึ่งของการทำงานนะครับนี่เป็นขั้นตอนแรกนะครับติดตามขั้นตอนการทำงานกัน ในคลิปต่อไปนะครับก็จะเป็นขั้นตอนในการวางแผ่น EPD แล้วก็วางเมทัลชีตนะครับเพื่อเป็นการรั่วกันร้อนด้วย EPD กับช่างรู้คู่บ้านสัญชัยขนาน 0917893563 หรือ Line @ สัญชัยนะครับ ID Line @sunchai ขอบคุณมากครับ
ช่างรู้